สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับจี้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dog Walk นั่นเอง ซึ่งหมาน้อยตัวนี้นะคะ ก็มีหน้าที่ที่จะพาเด็กคนนี้ไปหาของกัน เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลย ไป new game ปิ๊บ อือหือ ยืดตัวสักหน่อย โอ้โห เจ้านายกำลังปั้นหิมะ อย่างนั้นเหรอ ดูน้องสิน้องแบบอ๋อ so cute อยากได้หมาตัวนึงอ่ะ อยากอยากได้แบบแบบนี้เลยอ่ะ น่ารักมากอ่ะ <laughs> โอเค เอ่อ เหมือนว่าน้อง อยากได้กิ่งไม้เหรอ อ๋อ อุ๊ย เจอแล้ว เอ่อ เอาไงอ่ะ เออ <laughs> มันติดสายอ่ะ เอ้ย คลิก อ๋อ น้องเห่าได้ ดูตาเรา ตากลมบกเลย ดูตา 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 อิ <laughs> หืมโอ้ อยากกิน กินอาหาร งำ อื้อหือ ขนมของเจ้านายนี่มันอร่อยเหลือเกิน ตอนนี้ดูเหมือนว่าน้องเขาจะอยากได้หมวกนะคะ แครอทแล้วก็ไม้เท้านะ โอเค เดี๋ยวเราพาน้องไปหากันดีกว่า เจ้านายครับจูงผมเดี๋ยวนี้ โอเค เอ่อ โอ้ โอเค อ๋อ เจ้านาย ไป ไปทางนู้นเหรอ เอ๊ะ มีแผนที่ด้วยนะคะตรงนี้ ซึ่งมันจะมีฟาร์มเหรอ เหมือนฟาร์มเลยอะ ฟาร์มแพะใช่ไหม มันมีฟาร์มแพะ อ่า แล้วก็มีป่าตรงนี้ แล้วก็มีอะไรอะ บ่อน้ำใหญ่ๆตรงนี้ งั้น โอเค ในเมื่อเรามาทางนี้แล้ว เราไปหา เราไปหาที่ป่ากันดีกว่านะครับ เราไปในป่าใช่ไหม เราต้องข้าม โอเค นี่นี่นี่ โอเคครับ เจ้านายตามผมมาเลย โอ้โหย มุ่งหน้าไป โอ๊ะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ บ้านด้วงเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ เจ้านาย ยาน่ารักจังเลยอ่ะ เขาทำแอนิเมชันมาได้น่ารักมากเลยนะ นี่ เราจะไปหาตรงไหนก่อนดีนะ โอ้ โอ้ เจ้านายเห็นนั่นหรือเปล่า เห็นอะไรเหรอ ตรงนั้นมีพลั่วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปนะ เอ๊ะ แล้วเราไปทางไหน เรา โอ้ โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้ เจ้านาย เจ้านายเอาไป <laughs> เจ้านายเอาไปก่อน เดิน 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 โอ้ย บังคับ <laughs> บังคับหมายากมาก โอ้ โอเค น้องแบบตุ้ยนุ้ยมากเลยอะ ดูดิ น่าจะทางนี้นะ โอเค เจอแล้วพวก ว้าว โอ้ พลั่วนี้ใช้ได้เลยแฮะ พวกของใครก็ไม่รู้ เอ้ย อืม ฉันได้มาแล้ว ขอบใจมากเจ้าหมา มาเอาขนมเร็ว รับนะ นี่แน่ อืม อืม มันรสชาติมันเค็มๆไปสักนิดนึงนะครับ เจ้านายใส่ถุงมือแล้วใช่ไหม โอ้ฉันใส่นานแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปที่แคมป์กันดีกว่า พวกนี้เขาน่าจะใช้เป็นไม้เท้านะ โอเค ไป จริงๆถ้าบ้านเรามีหิมะนี่ก็น่าจะเป็นแบบนี้ทุกบ้านเลยนะ มาเล่น มาเล่นแบบปั้น snowman อะไรเงี้ย อยาก อยากลองปั้นเหมือนกันอะ แต่ snowman มันก็คือน้ำแข็งใช่ไหม นี่เดี๋ยวผมจะพาท่านกลับไปเองครับเจ้านาย เดินตามมาให้ทันนะครับ นี่ผมส่ายตูดด้วยเป็นไงล่ะ สะพานข้ามไปแล้วก็กลับไปที่แคมป์ของเรากัน นี่ โอเค ใช่จริงด้วยไม้เท้า นี่ เรียบร้อย ฮ่าฮ่า เก่งมากเลยเจ้าหมา เอา เอาขนมอีก เอาขนมอีก เอาเลย นี่ ขอบคุณครับเจ้านาย นี่ผมขอ อืม ผมขอเรียหน่อย <laughs> ผมขอเรียหน่อยนะว่าหน้าฉันไม่ใช่ขนม ไปตรงไหนกันต่อ อืม เดี๋ยวเราจะไปที่ฟาร์มกันต่อดีกว่านะคะ ไปไปไป เดี๋ยวเราจะไปที่ฟาร์มกันต่อ แล้วก็เจ้านาย โอเค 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 ผมพลาดเองครับ เราไปทางไหน เอ้ย <laughs> มีกลิ้งด้วยน่ารักจัง โอเค โอ้ นี่ไง แพะ มาครับเจ้านาย เดี๋ยวผมจะพาไปดูแพะครับ อืม ไปตามทาง ไปตามทาง โอ้ เอ้ย นี่นี่นี่ ตรงนี้เลย นี่ เฮ้ย แต่มันเข้าไม่ได้อะ มันล็อกนะ อืม ฉันจะเข้าทางไหนได้บ้างล่ะเนี่ย อ๋อ เรียกเราเหรอ เอ๊ะ อ๋อ สายไม่ถึง อ๋อ สายไม่ถึงก็เลยให้เรามา เย้ หืม <laughs> ติดบั๊ก ผมได้ขนมอีกแล้ว โอเค เจ้านาย ไปกันเลย โอเค เจ้านายครับ นี่คือที่นอนของเรา <laughs> ใช่ที่ไหนเรา โอ้ นี่นะ ไว้เลี้ยงแพะต่างหากแล้วเจ้าหมา โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปตามทางนะคะ เผื่อจะมีอะไร แล้วไหนอะแพะ ไม่เห็นแพะสักตัวหนึ่งเลย เฮ้ย เจอแล้ว มันคือลูกเทนนิส ผมขอเล่นหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห ไม่ให้ด้วย ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว อืม ผมเก่งไหมครับเจ้านาย นายเก่งมาก โอเค รีบพาฉันกลับเข้าแคมป์ได้แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ เจ้านายตัวกระปุกลุกน่ารักมาก <laughs> ดูน้องสิ เดินเดินตามต้อยๆ ตุ๊ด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  นี่เราต้องวิ่งระดับไหนถึงเจ้านายจะวิ่งทันเนี่ย อ๋ออ๋อเลยเลย โอเค ไปไปไป นี่ เราได้จมูกมาแล้ว ใช้ไปจมูกแล้วเนี่ย โอเค เอาขนมไป อือหือ อร่อยมากเลยครับ ผมกินจนอ้วนแล้วมั้งน่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กันต่อนะคะ บ่อน้ำใช่ไหม กับต้นไม้ อยากเห็นต้นไม้อ่ะ ต้นไม้เขาวาดซะเด่นเลย โอเค เดี๋ยวเราจะข้ามตรงนี้ไปเนาะ โอเค เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยว มันเป็นลานสเก็ตเหรอ อ๋อใช่ โอ้โห เดี๋ยวเราเดินตรงนี้ดีกว่า อุ๊ย อ้าว เจ้านาย <laughs> เดินข้ามตรงนี้ได้ก็ไม่บอก เจ้านายดูกลัวนะครับ <laughs> โอเค เอ แถวนี้มีหมวกไหมอ่ะ ไม่มีนะ ไม่มีหมวกเลยอ่ะเจ้านาย เจ้านายใช้หมวกตัวเองไม่ได้หรอ แล้วก็ตรงนี้ก็มีทางบันได ซึ่งถ้าเราไปทางบันไดตรงนี้มันก็จะไปที่พลั่วไง เพราะว่าเราเดินมาถึงตรงนี้แล้วอะ โอเคครับ เจ้านายเดี๋ยวผมจะรับหน้าที่หาเองครับ เจ้านายอยากเล่นสเก็ตอีกรอบไหมครับ โอ้โห แกเห็นหน้าฉันเมื่อกี้แล้วแกรู้สึกยังไงล่ะ <laughs> งั้นเหรอครับ ไปกันเลย <laughs> โอ๊ยโอ๊ยเอ้ยเดี๋ยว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 เจ้านายครับ ใช่ครับ ผมก็ว้าวเหมือนกัน <laughs> ทำไมถึงมีกรวยมาอยู่ในนี้ได้ล่ะ <laughs> โอเค เจ้านายสู้ๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ เจ้านายแรงน้อยมาก <laughs> โอเค เจ้านายในเมื่อเจ้านายทำไม่ได้เดี๋ยว เอะ ผมก็ไม่มีแรงพอ เดี๋ยวนะ เราต้องพุ่ง เราต้องพุ่งทะยาน ยา อืม เรียบร้อย โอเค เราได้หมวกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูสิ เอ้ยใส่หมวก อืม เจ้านายอยากเล่นน้ำหรือเปล่า โอ้โห ฉันเล่นสเก็ตเมื่อกี้ฉันยังเกือบตาย แกจะให้ฉันมาเล่นน้ำอีกเหรอเนี่ย โอเค เรากลับมาที่แคมป์กันดีกว่า เราได้หมวกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ ใส่เลย โอ้โห เจ้านายผมแม่นมาก โอเค ในที่สุด เราก็ตกแต่งคุณ snowman เสร็จแล้ว เรามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันดีกว่า แต่ผมอยากได้อาหารน่ะ อะไรเนี่ย นี่ไงอาหารของนาย โอเค ผมไปแล้วนะเฮ้ย โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Dog Walk นะคะ เกมนี้เป็นเกมฟรีเกมหนึ่งที่สนุกมากเลยนะ อยากให้ทุกคนลองลองไปโหลดเล่นๆกันดูเนาะ teaser เนี่ยเขาบอกมาว่าเป็นเกมที่เขาสร้างจากกระดาษแล้วก็ดินน้ำมันแล้วก็สีน้ำ ซึ่งมันแบบ เอ้ยมันสวยมาก ดูสิ เนี่ยนะคะแบบตรงพื้นตรงนี้ก็จะมาจากสีน้ำ มาจากกระดาษ มาจากอะไรนี้หมดเลย โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ไปนะ บ๊ายบาย